หาเจอแล้วที่ว่าเออแต่ละเดือนเอ๊ะทำไมมันค่าน้ำขึ้นมากเลยเดือนเนี้ยทุกคนนี่แหละก็คือสาเหตุหนึ่ง <laughs> สาเหตุหลักเลยเราหาเจอแล้วทุกคนเพื่อนๆ ทำอะไรพ่อ ทำอะไรคะ ขยันจังเลย เก่งมากเลยค่ะพ่อ Stop baby talk เหรอ Stop baby talk เหรอ หล่อจังพ่อ เจอแล้วค่ะทุกคนในที่สุดเราก็หาสาเหตุของค่าน้ำที่แพงขึ้นโดยไม่ต้องสงสัยแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย ก็คือนี่เลยฝีมือเขาทำทางระบายน้ำแล้วก็เทสน้ำด้วยการเปิดน้ำใส่ทางระบายน้ำนู่นลงไปนู่นทุกคน นิสัยของคุณพ่อนะเขาจะทำให้เป็นแบบ American Standard ทุกคน มันจะเป็นได้ไง American Standard หรืออเมริกา Standard เนี่ย ในเมื่อบ้านเรามันบ้านนอกหลังเขาอ่ะเพื่อนๆ ดูสิเนี่ยค่ะ อันนี้เขาทำเองนะคะทุกคนเนี่ย ไอเราก็เออ ได้ยินเสียงน้ำตกมันมาจากที่ไหน ปัดโธเอ้ย เขาเทสน้ำลงไปด้านล่างเลยทุกคน มันจะมีทางระบายน้ำไปด้านล่าง แต่ทีเนี้ยพอชาวบ้านเราเขามีการพัฒนาเหมือนมีการถมที่สร้างบ้านเพื่อที่จะขยับขยายความเติบโตของคนในชุมชนค่ะเพื่อนๆฉะนั้นชาวบ้านเราแถวชนบทที่นี่ก็คือเขาไม่ได้มีการวางแผนเพื่ออนาคตที่จะทำเป็นทางระบายน้ำทุกคน เขาก็เทดินถมตันมาหมดแล้วค่ะทุกคน ความจริงนะอาจจะพื้นที่ด้านล่างสูงกว่าด้านบนด้วยซ้ำไปทุกคน <laughs> ก็แล้วแต่ใครมีงบมากก็ถมมาก ใครมีงบน้อยก็ถมน้อยค่ะคุณ ความจริงแล้วคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นคนที่ ปรับตัวได้ง่ายนะทุกคนนะ จากเมื่อก่อนที่เขาเคยทำงานออฟฟิศมี ลูกน้องมีบริวารมีผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นร้อยๆคน แต่พอเขามาอยู่กับมิปอ ย้ายมาอยู่กับมิปอถาวร คือเขาก็มีการปรับตัว แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือ แทนเครื่องจักรทุกคน คนประเภทนี้มิปอบอกได้เลยว่าคุณพ่ออยู่ที่นี่ได้อย่างสบายเลยทุกคน เพราะว่าเขามีการปรับตัวแล้วก็เริ่มที่จะเรียนรู้ เริ่มที่จะฝึกฝนทักษะการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันเป็นเครื่องมือที่เราต้องใช้ มือใช้แรงงานมากกว่าเครื่องจักรทุกคน ดีใจมากเลยที่มิปอได้เห็นเขา ทำงานวันนี้ค่ะทุกคนมี บางทีมีหลายๆคนเนาะ บางคนเคยทำงานแบบเป็นบางทีมีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ใหญ่โตบอกว่าจะให้ผมมา ตัดอ้อยขายหรือจะให้ผมมาปลูกข้าวมา ทำไร่มันสำปะหลังหรือมาปลูกผักกินผมทำไม่ได้เพราะว่าผมเคยนั่งอยู่ในเก้าอี้ บริษัทแล้วก็เหมือนบางคนเคยทำงานในตำแหน่งสูงๆจะให้ผมมาทำลดตัวมาทำงานที่มันต้องใช้มือไม่ได้เพราะว่าผมเคยทำงานที่เคยใช้สมองมาก่อนทุกคนเนาะอาจจะเคยได้ยินมาบางเคสแต่เคสนี้ก็สบายใจได้เลยทุกคนคุณพ่อสามารถที่จะอยู่บ้านนอกได้อยู่ที่นี่ อยู่ ชนบทอยู่พื้นที่ของเราได้อย่างสบายใจเลยถึงแม้ว่าถ้าสมมติในอนาคตมิปอจะต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือจะต้องติดตามน้อง ไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะทุกคนเพราะว่ามิปอมีความคิดเสมอว่า เพราะว่าตัวเองก็ยังอายุไม่มากใช่ไหมก็คิดว่าจะต้องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศอย่างน้อยๆ ห้าถึงสิบ ปีในอนาคตอันใกล้ทุกคนเนาะเป็นเพียงแค่ความคิดของมิปอเพราะบางทีเรายังไม่ได้อยู่ในวัยเกษียณยังอยู่ในวัยที่ทำงานแต่ตอนนี้มิปอก็คือหยุดอยู่ที่จะเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนคุณพ่อแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับน้องเพราะว่าน้องยังเรียนหนังสืออยู่ที่ไทยน่าจะอยู่อีกประมาณสัก หกถึงเจ็ด ปีทุกคน หกถึงเจ็ด ปีก่อนที่น้องจะได้ไปในระดับมหาวิทยาลัยเนาะความคิดของมิปอเนาะในในใน plan ของมิปอแต่ว่าอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเออลูกเราอะอืมเขาจะไปต่อตามที่เราวางแผน plan ไว้หรือเปล่าต่างประเทศที่มิปอ plan ให้ลูกหรือเขาอยากจะอยู่ที่ไทยเราก็ไม่รู้แต่นี่ก็คือ plan ของเราเราตั้ง plan หนึ่งไว้เนาะเราก็ต้องมี plan สำรองถ้าน้องชอบอะไรหรือมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องปรับตัวเราก็ต้องอยู่ให้ได้ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เหตุการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนาะเพื่อนๆเนาะ สำหรับวันนี้มี่ปอก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอจากบ้านไร่บ้านสวนบ้านนอกหลังเขาค่ะเพื่อนๆ เนาะชีวิตอ่าในวัยเกษียณของคุณพ่อแล้วก็ ยังคงเป็นวัยที่ คุณแม่มิปอยังเป็นวัยที่ทำงานอยู่ค่ะทุกคนแต่มิปอก็ตอนนี้คือพักงานไว้ก่อนเอาเวลาทั้งหมดที่มีมาทุ่มเทให้กับอ่าสองพ่อลูกค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ส่งความรักความคิดถึงส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ